สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง UNTOC กันนะครับ ซึ่งก็คือเครื่องมือหลักเลยที่สหประชาชาติใช้ในการต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่อาชญากรรมมันข้ามพรมแดนไปแล้วเนี่ย ใครกันล่ะที่จะเป็นคนนำตัวคนร้ายมาลงโทษได้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้เจ้าอาชญากรรมไร้พรมแดนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คำหลักๆ เลยนะครับก็คือ อาชญากรรมข้ามชาติที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร ฟังดูยาวใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือแก๊งอาชญากรที่มีการจัดตั้งเป็นระบบครับ แล้วก็ไม่ได้ทำผิดแค่ในประเทศเดียว แต่ทำกันข้ามชาติเลย ซึ่งนี่แหละที่ทำให้การตามจับมันยากมากๆ แล้วอาชญากรรมพวกนี้หน้าตาเป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นเลยครับ การค้ามนุษย์ การลักลอบขนคน ค้าอาวุธเถื่อน ฟอกเงิน ไปจนถึงลักลอบค้าสัตว์ป่า เรื่องพวกนี้มันไม่ได้แยกกันนะครับ ส่วนใหญ่มันเชื่อมกันเป็นเครือข่ายใหญ่เลย แล้วก็น่ากลัวตรงที่ว่าบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดซะอีก พอเจอปัญหาใหญ่ระดับโลกแบบนี้ แน่นอนว่าการแก้ปัญหาก็ต้องเป็นระดับโลกเหมือนกัน งั้นเรามาดูกันครับว่า ทั่วโลกเขาร่วมมือกันจัดการเรื่องนี้ยังไง และนี่ก็คือคำตอบครับ อนุสัญญาสหประชาชาติเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ ที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร ชื่อยาวมาก เราเรียกสั้นๆว่า UNTOC หรือบางคนอาจจะคุ้นในชื่ออนุสัญญาปาเลโมนะครับ ก็เพราะว่าเขาไปเปิดให้ลงนามกันครั้งแรกที่เมืองปาเลโมอิตาลีนั่นเอง ซึ่งเจ้าเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือทางกฎหมายที่สำคัญที่สุดในโลกตอนนี้เลยสำหรับสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ เรามาดูไทม์ไลน์ของ UNTOC กันสักหน่อยนะครับ คือมันเริ่มต้นจากที่สมัชชาใหญ่ UN รับรองในปี 2000 แล้วก็เปิดให้ลงนามกันเลยในปีเดียวกันที่ปาแลโม แต่กว่าจะมีผลบังคับใช้จริง ๆ ก็คือปี 2003 ครับ ต้องรอให้มี 40 ประเทศให้สัตยาบันก่อน และนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย มันกลายมาเป็นเครื่องมือหลักที่ทั่วโลกใช้กันเลย เลข 193 ที่เห็นอยู่นี่ โห ต้องบอกว่ามันทรงพลังมากนะครับ เพราะนี่คือจำนวนประเทศที่เข้าร่วมอนุสัญญานี้ พูดง่ายๆก็คือ แทบจะทุกประเทศบนโลกเลยนะ ที่เห็นตรงกันว่าปัญหานี้มันใหญ่เกินกว่าที่ประเทศไหนจะแก้คนเดียวได้แล้ว ต้องร่วมมือกันเท่านั้น ทีนี้นอกจากตัวอนุสัญญาหลักแล้วเนี่ย มันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ UNTOC ยังมีภารกิจที่เจาะจงลงไปอีก 3 เรื่องหลักๆ ด้วยกัน เรามาดูกันครับว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง ครับ ภายใต้ UNTOC เนี่ย มันจะมีส่วนขยายที่เรียกว่าพิธีสารปาเลโมอีก 3 ฉบับ ซึ่งแต่ละฉบับก็จะมีเป้าหมายชัดเจนเลย ฉบับแรกเน้นจัดการเรื่องการค้ามนุษย์ โดยเฉพาะผู้หญิงกับเด็ก ฉบับที่ 2 ต่อต้านการลักลอบขนคนเข้าเมือง ไม่ว่าจะทางบก ทางน้ำหรือทางอากาศ และฉบับสุดท้ายก็คือหยุดการผลิตและค้าอาวุธปืนเถื่อน เรียกได้ว่าอุดช่องโหว่ของอาชญากรรมหลักๆ ได้เกือบหมดเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องกรอบกฎหมายที่ว่ามาทั้งหมดแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วหัวใจที่สำคัญที่สุดของการต่อสู้กับอาชญากรรมพวกนี้ กลับไปอยู่ที่คนครับ โดยเฉพาะพยานและผู้ที่ได้รับความเสียหาย เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีใครกล้าออกมาเป็นพยาน ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูล เพราะกลัวจะโดนทำร้าย ต่อให้กฎหมายเขียนมาดีแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของทั้งระบบเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะคุ้มครองคนกลุ่มนี้ได้ดีแค่ไหน เอ๊ะ แล้วคำว่าพยานกับผู้เสียหายเนี่ย มันต่างกันยังไง พยานก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์ หรือมีหลักฐานเกี่ยวกับคดีนั้นๆ ส่วนผู้เสียหายก็คือคนที่โดนผลกระทบจากอาชญากรรมนั้นโดยตรงเลย ซึ่งความปลอดภัยของพยานเนี่ยสำคัญมาก เพื่อให้การดำเนินคดีมันสำเร็จ ในขณะที่ผู้เสียหายเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความยุติธรรม ได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็ค่าชดเชยด้วย คือถึงแม้บทบาทจะต่างกัน แต่ทั้งคู่สำคัญและต้องได้รับการคุ้มครองเหมือนกันครับ โอเค งั้นเรามาลงลึกกันอีกนิดดีกว่าว่า ไอ้คำว่าการคุ้มครองเนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้ว มันหมายถึงอะไรกันแน่ ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า มาตรการคุ้มครองที่ระบุไว้ในอนุสัญญาเนี่ย ไม่ใช่แค่คำแนะนำสวยๆ นะครับ แต่มันคือข้อบังคับเลย ที่ทุกประเทศสมาชิกต้องทำตาม เพื่อให้เกิดเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก อย่างการคุ้มครองพยานเนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่อง basic basic เลย อย่างการดูแลความปลอดภัยทางร่างกาย ไปจนถึงขั้นที่ต้องย้ายที่อยู่ หรือเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนตัวตนไปเลยก็มี หรืออาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย อย่างการให้การผ่าน video conference จะได้ไม่ต้องเดินทางไปที่ศาลให้เสี่ยงอันตราย ซึ่งทั้งหมดนี้มันช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมากๆเลยครับ แต่การคุ้มครองมันไม่ได้มีแค่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ โดยเฉพาะสำหรับฝั่งผู้เสียหายเนี่ย UNTOC ยังให้ความสำคัญมาก ๆ กับเรื่องการเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจด้วย สิทธิ์ของผู้เสียหายมีอะไรบ้าง ก็เช่น มีโอกาสได้แสดงความเห็นในชั้นศาล สามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับคดีของตัวเองได้ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าชดเชยความเสียหาย และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการได้รับความช่วยเหลือทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล การดูแลสภาพจิตใจ หรือแม้แต่ความช่วยเหลือด้านอื่น ๆ เพื่อให้เขาสามารถฟื้นตัวและกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้ง เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นการไล่จับอาชญากร หรือการคุ้มครองพยานกับผู้เสียหาย ทุกอย่างมันกลับมาที่จุดเดียวกันหมดเลย นั่นก็คือความร่วมมือระดับโลก เพราะเมื่ออาชญากรรมมันไร้พรมแดน การปกป้องผู้คนก็ต้องไร้พรมแดนเหมือนกัน และสุดท้ายก็มาถึงคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีกติการะดับโลกที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่การเขียนกฎ แต่เป็นการทำให้แน่ใจว่าทุกประเทศจะนำกฎนี้ไปใช้จริง ๆ และทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงในทุกๆ ที่คำถามคือ เราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง